ดีพี่น้อง ยามเช้า พบกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไหลมองมากับ ได้แจ่วอยู่ดอก เบิ่งทรงนี่เบิ่งก่อน ปันกันกินแล้วก็หมดเลย ปลาจ้อนกับปลายาง มื้อนี้ไคแด่พ่อ เอาพ่อเจ้าแกะเลย แกะดู ปลาขาวมีอยู่สามสี่ตัว ปลาจ้อนน้อย จ้อนน้อยกับปลายาง ฮะ
นี่มันจะเครื่องเลยเนาะ
ได้ฮอดโลเดียวนี่พ่อเนาะ เพราะว่าเนาะ
โอ้ โลปลายพอเลย
ฮะ มันตัวน้อย
เออ แล้วโลครึ่งพุ้นแหละ
ทำยังไงดี เขาจะกินเช้าแล้วก็
ตัวน้อยก็อยากกันเนี่ยมันปลานี่
แล้วไปเฮ็ดปราสาทผึ้งเลยฮะ
เออ จะไปเฮ็ดปราสาทผึ้งครับ ไปนำกันบ่
ไปก่อนเนาะครับ
ไปครับ
มื้อแลงจะไปงานนำ
เออ
ท่านทำมันเนี่ยเลยแล้วป่านนี้ แต่กลางคืนเพื่อจะมันเนี่ย อ๋อ ว่ะ
ใครบ่เฮ็ดแต่ละแดงไว้
ก็จะปวด
โอ้ จะปวด ได้การเนาะ หัวหน้าใจ ได้การอยู่เด้ ลองเดียวซ้ำนี้ก็ได้เนาะ
โอ้ เท่าไหร่กินเท่าไหร่เข้าหัน
โอ้ย
ปลาน้ำโขงเนาะ
ปลาน้ำโขง
ขายนี่ 200 นี่มีคนซื้ออยู่นี่ 100 200 นี่
ยังบ่ทนอยู่
รวมหมดปลาขาวนี่เนาะ
หมดนี่ 200 ยังบ่ทนอยู่
โยก็ซื้อเขาเลยเนาะ
มีปลาจ้อนทั้งหลายเด้อเนาะ
โอ้ ปลาจ้อนนี่ดิซะ โอ้ย 200 ซื้อ ซื้อ
นี่ว่าปลาหยอนนี่ นี่ปลาหยอนก็มี
แจ่ว โอ้ แจ่ว แจ่วคักขนาด
ปลาจ้อน ปลาหนู มันเอิ้นบ่คือกันเนาะ
ปลาหนูหน้าแหลม
ฮะ
ปลาหนูหน้าแหลม
มันจะแหลมแท้ มัน โอ้ มันหน้าแหลมคือหนู มันเอิ้นปลาหนูเนาะ
เออ นี่เด้ นี่เด้ หน้ามันแหลมๆ นี่เด้
เดี๋ยว ได้การ ได้การพี่น้อง พอได้แจ่ว ไปย่าง อ๋อ สิเหลือ บ่ย่างแล้ว ปันกันไปกิน คือพ่อแด่ คือลูกแด่ แล้วก็แล้วแหละ คือเอ้ยแด่ ก็หมดแหละ แบ่งกัน เอาไว้กินแลงแด่ แล้วพอดี คักขนาดพี่น้องเอ้ย เอาผัวเรียกเอาเจ้าน่ะ เอาตัวเลย มีหลายชนิดขนาดพี่น้อง อันนี้ก็ปลาสนาก เพิ่นเอิ้นเนาะ ปลาฟักง้าวฟักดาบบ่ พอเพิ่นเอิ้นปลาสนากอะไรเนาะ ปลาเปี้ยนก็มีนี่พี่น้อง ปลาเปี้ยน ปลาปาก ปลาเปี้ยนตัวหนึ่งนี่ ปลายางอันนี้ครับนี่ ปลายาง ปลายางปลาเพาะอะไร อันนี้ปลายางน้ำโขงเด้ครับนี่ มันปลาเลี้ยงเด้นี่ นี่ปลาจ้อนครับ ปลาหน้าหนูเนาะ ปลาเดือนเนาะ ปลายอนก็มีนะครับนี่ ปลายอน ปลาย อน ยอนหลังเขียวเนี่ย ป๊าดโธ่ นี่ได้สองโตพี่น้อง ปลาย้อน ปิ้งกับตำบักถั่วแซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งอันนี้ก็ปลากระแตบ เออ ปลากระแตบ ทางอื่นเขาเจ้าก็เอิ้นปลากระแตบคือกันเด้อพ่อเด้ ข้อยเบิ่งนำคลิปมันก็ปลากระแตบ ปลากระแตบว่า
ฟักครัวนี่ขนาดปลากระแตบคักนี่
เลือกเอาเลย เจ้าเอาตัวเลย ปลาครับบ่หลาย มีน้อยๆ มีแต่ปลายางปลาแต่เลย เออ มันจักจั่นบ่ได้ขายดอก มันบ่ปันกันกินพอแด่ ค่อยแด่ สามคนมันก็หมดแหละ ปลาจ้อนสี่ห้าตัวเนาะ กับปลายางน้อย
ปลายางตัวก็อันนี้คือมัน
ก็ปลายางนี่แหละ ปลายาง
เขาก็ฮักตัวเลี้ยงเนาะ
มัน เออ ปลายางทอง <laughs> เดี๋ยวก็รถแล้วเจ้าเอาปลาจ้อนหั่นน่ะ เอาไปโลดปลาจ้อน นี่นะ เอาซ้ำนี้นะครับผม พบพ้อกันคลิปใหม่ครับ วันนี้รายงานให้เบิ่งสถานการณ์บ้านเมือง หนาวๆ พี่น้องเอ้ย เวลามองก็ได้ เอาซ้ำนี้นะครับผม ขอบคุณมาก สวัสดีครับ